สวัสดีครับบริษัทสหพานิชเชียงใหม่นะครับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถจักรยานยนต์มือสองทั้งของ Honda และ Suzuki ทุกรุ่นนะครับ วันนี้พามาชมนะครับรถอีกหนึ่งรุ่นของทางค่าย Honda นะครับ ที่ได้รับความนิยมไม่แพ้กับ Honda พี ซี เอ็กซ์ เลยนะครับ ซึ่งเจ้านี่ก็คือ Honda ADV หนึ่งห้าศูนย์ นะครับโดยรายละเอียดตามสเปคชีตเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันแต่ละจุดเลยนะครับเริ่มที่ด้านหน้าเลยนะครับ ระบบไฟนะครับตัวไฟหน้านะครับไฟหน้าและไฟท้ายจะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ ทั้งหน้าและหลังเลยนะครับ ล้อนะครับสังเกตได้ว่าความแตกต่างของล้อของ พี ซี เอ็กซ์ กับ ADV เนี่ยจะต่างกันในตัว ADV นะครับขึ้นชื่อว่าเป็น Street Adventure นะครับตามคอนเซปต์ของตัวรถเลยนะครับสามารถล้อตัวนี้สามารถวิ่งได้ทั้งทางฝุ่นนะครับและทางดำนะครับยางมะตอยปกติเลยนะครับ ตัวเบรกนะครับจะมีเบรกหน้าจะมีขนาดจานเบรกที่ สองร้อยสี่สิบมิลลิเมตรนะครับอ่ามีระบบ เซ็นเซอร์ เอ บี เอส มาเป็นมาตรฐานนะครับ ตัวนี้ทำงานร่วมกับเบรก ของนิชินเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เพิ่มมาจะมาดูกันที่ชิวหน้านะครับชิวหน้าสามารถ ปรับระดับได้สองระดับนะครับโดยวิธีการปรับนะครับ เราแค่ดึงนะครับจะมีตัวหมุดซ้ายขวานะครับเราดึงออกนะครับแล้วก็สามารถเลื่อนขึ้นได้เลยนะครับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เลย อ่านี่ครับ ชิวหน้าปรับระดับได้นะครับ ต่อไปมาดูกันที่หน้าปัดเรือนไมล์นะครับอ่าจะเป็น หน้าปัดแบบ แอล อี ดี นะครับอ่า เป็น Full Digital เลยนะครับมีมาตรบอกวัดบอกความเร็วนะครับมีเลขไมล์สะสมนะครับ มีตัวตั้งเวลานะครับมีระบบ อบอก น้ำมันนะครับน้ำมันคงค้างในถังนะครับแล้วก็จะมี อีกหนึ่งอย่างนี่ก็คือระบบ มันจะบอก อความจุของแบตเตอรี่นะครับณปัจจุบันนะครับ สามารถตรวจเช็คได้เลยนะครับแล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งจะมีระบบ idling stop นะครับ มาเป็นมาตรฐานของรถรุ่นนี้เช่นกันนะครับ ตัวรีโมทก็จะเป็นแบบ keyless นะครับ อ่าเป็นรีโมทนะครับพร้อมกับไม้เต็มเหมือนใน รุ่น Honda พี ซี เอ็กซ์ เลยนะครับ ความจุถังน้ำมันนะครับรถรุ่นนี้ ADV หนึ่งห้าศูนย์ นะครับจะมีความจุถังมาให้แปดลิตรนะครับ ความจุเท่ากับ Honda พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ เลยนะครับ อ่าต่อไปมาดูกันที่ ใต้เบาะนะครับอ่ามีเห็นได้ว่ามีความกว้างนะครับสามารถใส่หมวกกันน็อกได้หนึ่งใบนะครับพร้อม ของสัมภาระอื่นๆนะครับแบบสบายๆนะครับ อ่าต่อไปเรามาดูกันที่ตัวเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกับ Honda พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ เลยนะครับ แต่จะมีการ ปรับจูนแรงม้าแรงบิดนะครับโดยรถรุ่นนี้จะมี แรงม้าสูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยเออ ขออภัยนะครับ สิบสี่จุดห้า แรงม้านะครับที่ แปดพันห้าร้อย รอบต่อนาทีนะครับ แรงบิดจะอยู่ที่ สิบสามจุดแปด นิวตันเมตรนะครับที่ หกพันห้าร้อย รอบต่อนาทีนะครับ ระบบระบายความร้อนของเครื่องยนต์นะครับอาจะเป็นระบบระบายความร้อนแบบหม้อน้ำสังเกตได้ว่าจะมีหม้อน้ำอยู่ทางด้านขวานะครับ ด้านล่างนะครับ แล้วก็จุดเด่นอีกที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างของรถรุ่นนี้นะครับ ก็คือ โช้คหลังนะครับโช้คหลังจะเป็นแบบ โช้คมีแบบมี sub tank นะครับ รับรองเรื่องความหนึบนะครับในของช่วงล่างในรถรุ่นนี้เลยนะครับ ซึ่งทำมาเพื่อรองรับในการใช้งานบนทางฝุ่นนะครับ ทางออฟโรดนะครับ ความสูงของเบาะรถรุ่นนี้นะครับ จะมีความสูงเยอะกว่าในตัวของ พี ซี เอ็กซ์ นะครับ โดยความสูงจะอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าจุดห้า เซนติเมตรนะครับ น้ำหนักตัว ตัวรถโดยรวมจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสาม กิโลกรัมนะครับ ถือว่าเป็นรถที่สูงนิดนึงนะครับ แต่ว่า ก็สามารถขี่ได้แบบสบายๆนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวโดยประมาณนะครับของรถ Honda ADV หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจเนี่ยสามารถเข้ามาติดต่อสอบถามนะครับ หรือ สามารถทดลองขับได้นะครับ ที่บริษัทสหพานิชเชียงใหม่นะครับแผนกรถจักรยานยนต์มือสองสำนักงานใหญ่นะครับ หรือติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สอง ศูนย์ เก้า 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 นะครับ ต่อ สี่สามสาม นะครับ หรือสามารถเลือกชมรถอื่นๆได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับ คือ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยู